สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ แต่ถ้ามีร้านรับเติมเกมร้านไหนสนใจอยากจะเป็นสปอนเซอร์ก็สามารถติดต่อได้ที่แฟนเพจได้เลยนะครับ เพราะถึงแม้จะเป็นช่องสายฟรีแต่ก็ไม่เคยแอนตี้สายเปย์นะครับผม เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาอยู่กันกับเกม Mu Origin 3 Server Global กันอีกแล้วนะครับผม และสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนเนี่ยมาทำความรู้จักกับอาชีพ Mage หรือว่านักเวทสาวพราวเสน่ห์คนนี้นั่นเองนะครับผม ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำ skill ต่างๆของตัวละครอาชีพนักเวทให้ทุกคนได้รับชมกันแบบคร่าวๆนะครับ รวมถึงท่าทางการใช้ skill ต่างๆของตัวละครอาชีพนี้แบบทั้งสองสาย นั่นก็คือ Magister แล้วก็ Forbidden Mage นะครับผม โอเคนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักอาชีพนักเวทกันก่อนนะครับผมสำหรับในเกมนี้นะครับผมอาชีพนักเวทเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งอาชีพยอดนิยมเลยนะครับ ด้วยความสามารถในการโจมตีศัตรูระยะไกลเนาะบวกกับความรุนแรงของ skill ต่างๆเนี่ยรวมไปถึง skill debuff บางประเภทนะครับที่สามารถหยุดการเคลื่อนไหวของศัตรูได้ด้วยเนาะทำให้ตัวละครนี้เนี่ยค่อนข้างโดดเด่นมากๆนะครับในเรื่องการทำสงคราม เพราะว่านอกจากจะมีพลังโจมตีที่รุนแรงแล้วเนี่ยยังสามารถเอาตัวรอดได้ดีอีกด้วยนะครับผมจากพวก skill แช่แข็งแล้วก็พวก skill ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของศัตรูนะครับ แต่ถึงแม้อาชีพนี้จะมีพลังโจมตีที่รุนแรง แล้วก็มีการเอาตัวรอดที่ยอดเยี่ยมนะครับ แต่ก็ต้องแลกมาด้วยพลังป้องกันที่น้อยมากๆเนาะทำให้ตัวละครสายอาชีพนี้นะครับ จึงต้องใช้ทักษะในการบังคับตัวละครเยอะมากๆนะครับผม เพราะว่าถ้าเกิดโดนเข้าประชิดตัว แล้วก็หยุดการเคลื่อนไหวได้เมื่อไหร่เนี่ยก็อาจจะตายได้ในทันทีเลยนะครับ แล้วเมื่อเราเล่นไปเรื่อยๆนะครับจนถึง rank 4นะครับผมเราก็จะสามารถทำการเลือกสายการเล่นได้อีก 2 แบบนะครับ นั่นก็คืออาชีพ Magister แล้วก็ Forbidden Mage นะครับผม สำหรับ Magister นะครับผมก็จะเป็นสายอาชีพนะครับที่โดดเด่นในเรื่องพลังโจมตีนะครับผมก็จะเป็น mage ธาตุไฟนะครับสำหรับ skill นะครับผมก็จะมีความรุนแรงมากๆหลาย skill เลยนะครับรวมทั้ง skill ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นการโจมตีแบบวงกว้างเนาะทำให้เวลาทำสงครามนะครับสามารถยืนทำ damage ในแนวหลังได้แบบฟรีๆเลยนะครับผมยิ่งถ้ามีเพื่อนในทีมคอยคุ้มกันด้วยเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นขีปนาวุธที่สามารถเคลื่อนที่ได้ดีๆนั่นเองนะครับ ส่วนอาชีพ Forbidden Mage นะครับก็จะเป็นสายอาชีพที่เน้นไปที่การก่อกวนคู่ต่อสู้เนาะเพราะว่า skill ส่วนใหญ่นะครับจะเน้นไปที่การหยุดการเคลื่อนไหวของศัตรูนะครับผมเช่นความสามารถในการแช่แข็งแล้วก็ความสามารถในการลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของศัตรูนะครับถึงแม้ว่า damage อาจจะรุนแรงไม่เท่ากับอาชีพ Magister เนี่ยแต่ว่าเรื่องก่อกวนแล้วก็การขัดจังหวะคู่ต่อสู้เนี่ยทำได้ดีกว่ามากๆนะครับผมรวมถึงการเอาตัวรอดด้วยก็สามารถแช่แข็งศัตรูเพื่อหลบหนีได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผม เอาละครับ หลังจากที่เรารู้ข้อดีข้อเสียของอาชีพนักเวทกันไปแล้วเนี่ย ต่อไปนะครับผมเรามาดูกันที่ skill ใช้งานกันบ้างดีกว่านะครับ ว่าอาชีพนักเวทเนี่ยมันมี skill อะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับผม สำหรับในช่วงต้นเกมนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นไปจนถึง rank 3เนี่ย skill การใช้งานของนักเวททั้ง2สายนะครับจะเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับ และจะเริ่มมี skill ที่แตกต่างกันออกไปเนี่ยก็เมื่อเปลี่ยนสายอาชีพใน rank ที่ 4 นะครับสำหรับ skill ของนักเวทในช่วง 3 rank แรกนะครับก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 7 skill นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันทีละ skill เลยนะครับซึ่งผมเนี่ยจะไม่ได้แปลความสามารถของ skill เอาไว้ให้เนาะแต่ว่าจะเปิดให้ทุกคนดูแล้วก็ลองอ่านกันเอาเองนะครับเพราะว่าถ้าผมแปลผิดเนี่ยเดี๋ยวความหมายมันจะเปลี่ยนแล้วก็จะงงกันยิ่งกว่าเดิมนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ skill แรกนะครับมีชื่อว่า Meteor Call นะครับผมสำหรับ skill นี้นะครับผมจะเป็นการเรียกอุกกาบาตนะครับจากท้องฟ้าลงมาทับศัตรูพร้อมกับลดความเร็วในการเคลื่อนที่อีกด้วยนะครับเป็นระยะเวลา1วินาทีเนาะถึงแม้ว่าจะแค่วินาทีเดียวเนี่ยแต่เวลาไปใช้ในสงครามเนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยนะครับผม โอเคนะครับต่อมา skill ที่2นะครับผมก็มีชื่อว่า Black Dragon Real นะครับผมสำหรับ skill นี้นะครับจะเป็นการเรียกมังกรสีดำนะครับขึ้นมารอบๆตัวเนาะแล้วก็ทำ damage ใส่ศัตรูนะครับแบบเป็นกลุ่มในระยะเป้าหมายที่กำหนดนะครับผม ต่อมา skill ที่3นะครับมีชื่อว่า Storm Cyclone นะครับสำหรับ skill นี้นะครับจะเป็นการเรียกพายุมาโจมตีศัตรูทางด้านหน้าเนาะก็โจมตีเป็นแนวเส้นตรงนะครับสามารถทะลุไปหาศัตรูด้านหลังได้ด้วย ต่อมา skill ที่4นะครับมีชื่อว่า Time Blink นะครับผมสำหรับ skill นี้นะครับก็จะเป็นการ blink หรือว่าการเคลื่อนที่ไปยังจุดที่เลือกเอาไว้เนาะพร้อมกับสร้าง damage ใส่ศัตรูเล็กน้อยนะครับและในขณะที่ร่าย skill เนี่ยตัวละครเราจะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะครับผม ต่อมา skill ที่5นะครับมีชื่อว่า Auroric Ray นะครับ สำหรับ skill นี้นะครับจะเป็นการยิงลำแสงออกไปเป็นแนวเส้นตรงนะครับผมพร้อมกับทำ damage ใส่ศัตรูเป็นระยะเวลาหนึ่งนะครับ ต่อมา skill ที่6นะครับผมก็มีชื่อว่า Palm Thunder นะครับ สำหรับ skill นี้นะครับผมจะเป็นการปล่อยกระแสไฟฟ้าไปโจมตีศัตรูในระยะเนาะแต่ดูๆแล้วเนี่ยผมว่า skill นี้มันแปลกๆนะครับเหมือนจะใช้ยากด้วยแหละนะครับผมระยะ skill มันแลสั้นๆแล้วก็โจมตีศัตรูแบบประมาณเป้าหมายเดียวหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ต่อมานะครับผม skill ที่7นะครับผมมีชื่อว่า Flame Burst นะครับสำหรับ skill นี้นะครับจะเป็นการเสกเปลวไฟขึ้นมารอบๆตัวนะครับเป็นรูปวงกลมเนาะพร้อมกับโจมตีศัตรูในระยะที่กำหนดนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็เป็น7 skill เริ่มต้นของอาชีพนักเวทนะครับผมต่อไปเรามาดู skill ที่เพิ่มเติมเข้ามาหลังจากทำการเปลี่ยนคลาส2กันบ้างดีกว่านะครับโอเคนะครับหลังจากที่เราทำการเปลี่ยนสายอาชีพมาแล้วเนี่ยจะมี skill เพิ่มมาอีกทั้งหมด3 skill นะครับผมซึ่งตรงนี้แหละจะเป็นจุดเปลี่ยนของแต่ละตัวละครนะครับเพราะว่าหลังจากเลือกสายอาชีพที่2มาแล้วเนี่ย skill ที่เพิ่มมาจะไม่เหมือนกันเลยนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่สกิลของอาชีพ Magister กันก่อนนะครับผม หลังจากที่เราเปลี่ยนสายอาชีพมาแล้วนะครับผม สกิลแรกที่เราจะได้มานะครับ นั่นก็คือสกิลที่มีชื่อว่า Thunder and Fire นะครับผม ก็เป็นสายฟ้าและเปลวเพลิงเนาะ จะเป็นสกิลนะครับเรียกอุกกาบาตจากท้องฟ้าลงมาจำนวนมาก เพื่อทำการโจมตีใส่ศัตรูรอบๆบริเวณที่กำหนดเนาะ เรียกได้ว่าใครที่กำลังเผลอๆอยู่เนี่ยก็อาจจะตายจากสกิลนี้ได้เลยนะครับ ต่อมาสกิลที่2นะครับมีชื่อว่า Dragon Attack นะครับผมสำหรับสกิลนี้นะครับจะเป็นการเสกเปลวเพลิงลงมาโจมตีผ่าหัวศัตรูในระยะที่กำหนดเนาะซึ่งดูจากภาพแล้วเนี่ย damage น่าจะรุนแรงมากๆเลยนะครับ ต่อมานะครับสกิลสุดท้ายนะครับมีชื่อว่า Fire Wall เนาะจะเป็นการอัญเชิญวงเวทไฟขนาดใหญ่นะครับขึ้นมาเป็นวงกลมเนาะเพื่อทำการเผาศัตรูที่อยู่ในระยะสกิลนะครับและดูจากภาพวงเวทไฟเนี่ยก็มีขนาดใหญ่มากเลยนะครับผมเวลาที่ผมไปเล่นสงครามนะครับกำลังหวดกับคนอื่นอยู่เนี่ยพื้นที่นะครับที่ยืนอยู่นะครับก็กลายเป็นไฟเฉยเลยนะครับพร้อมกับเลือดที่ลดลงแบบรวดเร็วอย่างกับสายน้ำเลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสกิลของ Magister ที่อันตรายมากๆเลยนะครับผมโอเคนะครับต่อไปเรามาดูสกิล passive ของอาชีพ Magister กันบ้างนะครับว่ามันมีสกิลอะไรบ้างเนาะผมจะเปิดให้ดูทีละสกิลเลยนะครับใครที่อยากจะแปลความสามารถเนี่ยก็สามารถหยุดคลิปนะครับผมแล้วก็แคปภาพเอาไปแปลในแอปพลิเคชัน Google Translate ได้เลยนะครับผม อันนี้มันก็จะแบ่งออกเป็น rank 4 rank 5 rank 6 rank 7นะครับส่วนใหญ่เนี่ยประมาณ rank 4 rank 5เนี่ย2สกิลแรกนะครับมันจะเป็นการอัปเกรดนะครับเพิ่มความสามารถให้กับสกิลใช้งานตอนที่เรายังเป็นคลาสนักเวทอยู่นะครับผมหลังจากพอขึ้นเป็นคลาสที่6คลาสที่7แล้วเนี่ยสกิลใหม่ๆมันก็จะเริ่มมีเพิ่มขึ้นมานะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะไปอัพความสามารถของสกิลแรกๆมากกว่านะครับผม โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นสกิล passive ทั้งหมดนะครับของตัวละครสายอาชีพ Magister เนาะ โอเคต่อไปเราไปดูสกิลที่เข้ามาใหม่ของสายอาชีพ Forbidden Mage กันบ้างดีกว่านะครับหลังจากที่เราเปลี่ยนคลาสมาแล้วนะครับผมสกิลแรกนะครับที่เราจะได้มาใช้งานนั่นก็คือสกิลที่มีชื่อว่า Blizzard นะครับสำหรับสกิลนี้นะครับก็จะเป็นการเรียกน้ำแข็งขนาดใหญ่จำนวนมากนะครับจากท้องฟ้าลงมาโจมตีศัตรูในระยะที่กำหนดเนาะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าสามารถลดความเร็วในการเคลื่อนที่หรือว่าสามารถแช่แข็งศัตรูได้หรือเปล่าเนาะแต่ดูจากภาพแล้วเนี่ยผมคิดว่าก็มีโอกาสที่จะทำได้นะครับผม ต่อมาสกิลที่2นะครับชื่อว่า Ice Prison นะครับผมสำหรับสกิลนี้นะครับผมจะเป็นการเสกก้อนน้ำแข็งนะครับมาโจมตีศัตรูพร้อมกับแช่แข็งศัตรูเพื่อหยุดการเคลื่อนไหวเนาะก็เป็นอีกหนึ่งสกิลที่ดีมากๆของอาชีพ Forbidden Mage เลยนะครับเพราะว่าถ้าเอาไป combo ดีๆเนี่ยศัตรูก็อาจจะไม่มีโอกาสได้ขยับตัวเลยก็ได้นะครับเรียกได้ว่าเป็นสกิลหากินของอาชีพคลาสนี้เลยนะครับผมต่อมาสกิลที่3นะครับผมก็เป็นสกิลที่มีชื่อว่า Dual Ice Burst นะครับจะเป็นการปล่อยเสาน้ำแข็งขนาดใหญ่นะครับผมพุ่งออกไปเป็นแนวเส้นตรงเพื่อโจมตีศัตรูในระยะที่กำหนดนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีสถานะแช่แข็งด้วยหรือเปล่านะครับผมแต่ถ้ามีเนี่ยผมว่ามันก็จะโกงเกินไปนะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยวน skill แช่แข็งสลับกันไปมาเนี่ยฝ่ายตรงข้ามก็คงไม่ได้ขยับตัวแน่นอนเลยนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปเรามาดู skill passive ของอาชีพ Forbidden Mage กันบ้างดีกว่านะครับว่ามันมีความสามารถอะไรเพิ่มเติมมาบ้างนะครับผม ก็เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูทุก skill เลยนะครับ ใครอยากจะรู้ว่ามีความสามารถอะไรบ้างเนี่ยก็สามารถแคปหน้าจอเอาไปแปลเองได้เลยนะครับผม ที่ผมไม่อยากจะแปลให้เนี่ยเพราะว่าผมไม่มั่นใจนะครับว่าผมแปลออกมาแล้วเนี่ยทุกคนจะเข้าใจหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเวลาที่เราทำการแปลพวก skill ตัวละครใช้งานต่างๆเนี่ยบางครั้งนะครับมันก็ทำความเข้าใจยากเหมือนกันนะครับผม ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยแนะนำว่าให้ลองเอาไปแปลเองดีกว่านะครับ น่าจะเข้าใจง่ายมากกว่าผมเอาไปแปลให้นะครับผม โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็น skill passive ทั้งหมดนะครับของตัวละครสายอาชีพ Forbidden Mage เนาะ โอเคนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวตัวละครสายอาชีพนักเวท ตั้งแต่คลาส1ไปจนถึงคลาส2นะครับ ก็เป็นอาชีพที่เหมาะสำหรับผู้เล่นที่ชอบตัวละครที่มีพลังโจมตีที่รุนแรง แล้วก็มี skill หยุดการเคลื่อนไหวของศัตรูนะครับ แต่ว่าอาชีพนี้เนี่ยก็จำเป็นต้องใช้ทักษะในการเล่นเยอะพอสมควรเลยนะครับผม เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาก็คงไม่ยืนอยู่เฉยๆให้เรากด skill ใส่อย่างเดียวแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราฝึกใช้ skill จนชำนาญแล้วเนี่ย ผมคิดว่าอาจจะเป็นอาชีพที่หลายๆคนเนี่ยไม่อยากจะสู้ด้วยแน่นอนนะครับผม และก็เหมือนเดิมนะครับ หากมีข้อมูลอะไรที่ผมแนะนำผิดพลาดไปเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำได้ที่ด้านล่างคลิปเลยนะครับ ขออย่างเดียวคอมเมนต์กันด้วยความสุภาพก็พอ และถ้าใครนะครับอยากจะสนับสนุน Channel FREETOPLAY ก็สามารถทำได้โดยการกดปุ่มติดตาม แล้วก็กดปุ่มกระดิ่ง เพียงเท่านี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ และสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ขอตัวก่อนแล้วกัน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อๆไปครับ